วันนี้นะคะ พามาที่ร้านอาหารกึ่งกึ่งคาเฟ่นั่นก็คือร้าน ถนัดนัว story ลืมชื่อร้าน ชื่อร้านว่าถนัดนัว story ค่ะทุกคน ที่นี่นะก็จะเป็นอาหารแนวฟิวชั่นนะคะ มีทางสไตล์ญี่ปุ่น อาหารไทยรสจัดจ้าน อาหารอีสาน อาหารไทยดั้งเดิมก็มี แล้วก็มีอะไรกับพวกแนวอิตาเลียนปะเนาะ มีพิซซ่าให้กิน กินของคาวเสร็จก็ต้องตบด้วยของหวานต่อนะคะ ที่นี่มีครบเลยค่ะ วันนี้นะเราสั่งนะทุกคนก็คือต้มยำรวมมิตรทะเล จะบอกว่าปลาหมึกใหญ่โคตรอะแต่กินไปหมดแล้วไม่เห็นหรอก อ๋อเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งนี่แต่เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีก นะและที่พี่กรณ์ request มาวันนี้นะก็คือปลาทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่แบบสุดยอดอะ ตัวใหญ่มาก ดูดิ อิ่มแล้วนะ นี่คืออิ่มแล้วยังเหลือเลยอะเหลือก้าง แล้วก็มีอะไรอีกอะมีผัดผัก รวมมิตรนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เหมาะกับหน้าตาอย่างเรา ส้มตำปูปลาร้าแซ่บแซ่บแซ่บหลาย
Okay. Yeah.
ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งไม่งั้นมื้อนี้จะกินแล้วไม่อร่อย ข้าวเปล่า สำหรับใครที่อยากมากินที่นี่นะคะ ก็มาเส้น ถนนพุทธสาคร ร้านนี้เนี่ยหาไม่ยากค่ะ อยู่ในปั๊ม Caltex ถ้าใครอยาก หาข้อมูลเพิ่มเติมไปเปิด Facebook เลยค่ะ ถนัดนัว story ไปดูบรรยากาศรอบๆเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง และคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปกินนะคะ แล้วกินเสร็จแล้วก็จะไปนอน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคาเฟ่ข้างหน้า ที่ไหนยังไม่รู้เลย เดี๋ยวตามไปหาที่ถ่ายทำก่อน บ๊ายบาย